รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับที่2ครับตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้เหมาอัดคลิปช้าสักหน่อยนะครับนะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้2คู่นะครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับทั้ง2คู่เลยนะครับ คู่แรกครับแมนยูนะครับเจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับในบ้านแมนยูอีกแล้วนะครับ วันนี้เตะเร็วนะครับ 6:30 นะครับนะ แฟนแมนยูก็คงรอดูเหมือนเดิมนะครับ คู่ที่2ครับไบรตันนะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับนะเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกนะครับเอาหมาให้เชียร์ไปที่กวานเตอร์เฟือนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับโดนโคลนกดไปครับ 3-1 ครับ เสียเต็มกันไปนะครับ คู่ที่2นะครับให้เล่นล็องนะครับนะ ต่อที่ครึ่งลูกนะครับนะ ล็องก็ชนะไปครับ 2-0 นะครับนะกินเต็มกันไปนะครับหน้า YouTube ครับเสียเต็ม นะครับเสียเต็ม1ตัวแล้วก็กินเต็ม1ตัวนะครับแต่ บอกตรงๆครับสเต็ป4ของอาเหมาแตกอีกแล้วนะครับประเดิมวันที่1แบบสวยๆ นะครับรวมไปถึงบอล VP ก็กินเต็มเหมือนเดิม นะครับกินเต็มเหมือนเดิมนะครับบอกตรงๆนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับบอล VP บอลสเต็ปนะครับบอลสดนะครับ อาเหมาแนะนำนะครับให้เข้าในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นครับนะสอบถามรายละเอียดนะครับที่ ID Line ของอาเหมาครับ AHMAO99 นะครับนะ ขอบอกตรงๆครับในกลุ่ม นะครับนะ ในกลุ่มของอาเหมานะครับมีเซียนมากมายนะครับนะ อ่ะ อาเหมาก็เพิ่งนำเล่นบาร์จบไปนะครับไม่ใช่เฉพาะบอลนะครับนะ บอกตรงครับในกลุ่มนี้นะครับ อาเหมาเพิ่งนำบาร์จบไปนี่นะครับเห็นไหมครับนะ เห็นไหมครับบวก8นะครับนะนี่เฉพาะบาร์นะครับทุกท่านไม่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับไม่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับนะครับอันนี้ในกลุ่มนะครับขอเหมานะครับใครอยากได้ทั้งบอล ทั้งบาร์นะครับนะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับนะง่ายๆครับทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาครับ อ่ะมาดูคู่แรกนะครับนะ โอ้โหนะครับวันนี้อัดคลิปช้านะครับไม่เป็นไรครับเอาเหมาเพิ่งฟื้นนะครับเมื่อคืนหนักไปหน่อยนะครับ หวยแดกนะครับหวยแดกอีกแล้ว อ่ะมาดูคู่แรกครับแมนยูกับเอฟเวอร์ตันนะครับนะ สถิตินะครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเห็นไหมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมนยูนะครับนะเราก็รู้กันอยู่นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของแมนยูนะครับนัดแรกเล่นในบ้านนะครับชนะ 2-1 นัดที่2นัดที่3ครับ นะ2นัดหลังสุดนะครับนะ 2-3 แพ้หมดนะครับนะ เล่นในบ้านนะครับนัดที่4นะครับไปเยือนชนะ 2-1 นัดที่5นะครับ ไปเยือนแพ้ 2-1 นะครับนะชนะ2แพ้4นะครับสำหรับแมนยูนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ มาดูเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะ นัดแรกชนะ 1-0 นัด2นัด3แพ้นะครับนัด4นัด5ชนะ2นัดรวดนะครับในบ้านนะครับ ชนะ3แพ้2เกมนะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดของเอเวอร์ตันนะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านชนะ 2-0 นัดที่2ไปเยือนเสมอ2-2นัดที่3ไปเยือนแพ้ 3-0 นัดที่4เล่นในบ้านชนะ 3-1 นัดที่5ไปเยือนชนะ 2-0 นะครับ ชนะ3นะครับ เสมอ1แพ้1เกมนะครับ มาดูเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกเสมอนะครับ 2-2 นัดที่3แพ้ 3-0 นัด4นัด4กับนัดที่5ครับชนะ2นัดนะครับ นัดที่3นะครับกับนัดที่4นะครับชนะเลยครับ2นัดนะครับนัดที่5ครับนะ เสมอนะครับ เกมเยือนนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับ มาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับโอ้โหสูสีจริงๆนะครับ ตารางคะแนนนะครับแมนยูอยู่อันดับ4นะครับแข่งไปแล้วครับ6นัดนะครับชนะ4เสมอ1แพ้1เกมครับมีอยู่13คะแนนนะครับส่วนเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับ5นะครับ แข่ง6นัดเท่ากันครับชนะ4เสมอ1แพ้1มีอยู่13คะแนนนะครับโอ้โหเห็นไหมครับทุกท่าน อันดับคะแนนสูสีกันครับนะ อันดับก็สูสีกันอีกครับนะ4กับ5นะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ วันนี้นะครับนะ ใครๆก็ต้องมองแมนยู นะครับนะแมนยูนี่บอกตรงๆครับห้ามแพ้เด็ดขาดนะครับบวกไปถึง ห้ามเสมอเด็ดขาดด้วยนะครับทุกท่านนะเอามาดูนะครับ เรทราคานะครับเรทแรกครับราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับนะเรทแรกครับเรทที่นะครับ น้ำเจ้าบ้านครับอยู่ที่ 1.02 ส่วนเยือนอยู่ที่ 0.88 นะครับ เรทที่2ราคาไหลลงอยู่1ลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.84 นะครับส่วนเยือนอยู่ที่ 1.09 ครับน้ำไหลขึ้นนะครับ เรทราคาโอเวอร์นะครับเรทแรก2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่2นะครับนะ ถ้าเราดูจากราคานะครับ1ลูก นะครับนะเรทราคาโอเวอร์ครับนะ ถือว่าสมดุลนะครับบวกกับนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.84 นะครับ คู่นี้นะครับแนะนำนะครับให้เล่นเจ้าบ้านแต่ แนะนำให้เล่น1ลูก นะครับทุกท่านนะแค่1ลูกก็ นะก็เสียวกันแล้วนะครับสำหรับ1นะครับนะราคาต่อ1ลูกครับ เดี๋ยวเข้าไปสรุปกันทีเดียวนะครับนะไปดูคู่ที่2ต่อนะครับ คู่ที่2นะครับนะแต่นะครับดูคู่เชลซีก่อนนะครับนะเอาหมาไม่ได้วิเคราะห์คู่เชลซีนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันเปิดมานะครับลูกครึ่งเลยนะครับตอนนี้ไหลมาลูกควบลูกครึ่งนะครับ น่าเล่นเชลซีนะครับนะน่าลุ้นเม็ด2นะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะ ไปดูคู่ที่อาเหมาคัดมานะครับไบรตันกับอาร์เซนอลนะครับ มาดูครับ นะ5นัดล่าสุดนะครับนะที่เจอกันนะครับ ไบรตันนะครับไปเยือนนะแพ้ 2-0 นัด2ครับเล่นบ้านนะครับแพ้ 1-0 นะครับ นะ นัดที่3นี่นะครับนะไบรตันชนะนะครับ 2-1 นะครับ แล้วก็ไปเยือนชนะ 2-1 ครับคู่นี้นะครับบอกตรงครับนะสูสีนะครับสูสี มาดูครับ5นัดล่าสุดครับของไบรตันนะครับนัดแรกครับไปเยือนครับเสมอ 1-1 นะครับ นัด2กับนัด3นี่ชนะนะครับในบ้านชนะรวดนะครับ2นัดเลยนะครับนัดที่4ไปเยือนชนะ 1-0 นัดที่5เล่นในบ้านนะครับ แพ้ไปครับ 2-0 นะครับ ชนะ3เสมอ1แพ้1เกมนะครับสำหรับไบรตันนะครับ มาดูเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนัด2ครับชนะ2นัดรวดนะครับนัดที่3นะครับ แพ้นะครับ 2-0 นัดที่4ชนะนะครับ 2-0 นัดที่5แพ้นะครับ 2-0 นะครับในบ้านนะครับชนะ3แพ้2นะครับไม่เสมอใครเลยนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของอาร์เซนอลนะครับ นัดแรกนะครับนะนัดแรกกับนัด2เล่นในบ้านนะครับชนะไปเลยครับ2นัดเลยนะครับ นัดที่3ไปเยือนชนะ 1-0 นัดที่4เล่นบ้านชนะ 1-0 นัดที่5ไปเยือนแพ้ 5-0 นะครับ ชนะ4แพ้แค่เกมเดียวนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับนะช่วงหลังนะครับ เริ่มมาดีนะครับเริ่มมาดีนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกครับชนะ 1-0 นะครับนัดที่2นะครับ แพ้นะครับ 5-0 นัดที่3ชนะ 6-0 นัด4นัด5นะครับแพ้2นัดรวดนะครับ เกมเยือนนะครับ <coughs> ชนะ2นะครับแพ้ถึง3เกมนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับไบรตันนะครับอยู่อันดับ6ครับแข่งแล้วครับ6นัดนะครับชนะ4นะครับเสมอ1แพ้1เกมมี13คะแนนนะครับโอ้โหไบรตันก็เกาะกลุ่มเหมือนกันนะครับเกาะกลุ่มนะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับ10นะครับแข่งแล้วครับ6นัดนะครับ ชนะ3ไม่เสมอแพ้3เกมนะครับมีอยู่9คะแนนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมานะครับ ที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ 0.72 นะครับนะส่วนเยือนอยู่ที่ 1.22 ครับ rate ที่2ราคาคงที่ครับราคาปอนะครับ น้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นอยู่ที่ 0.79 ครับส่วนเยือนอยู่ที่ 1.15 นะครับน้ำไหลลงนะครับ rate ราคาเวอร์ครับ rate แรกครับ2ลูกครึ่งนะครับ rate ที่2หรือที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ราคาปอนะครับ เปิด rate นี้มานะครับนะ ก็ถือว่าสมดุลนะครับแต่ อาเหมาก็ยังไม่เคยเห็นนะครับที่น้ำอยู่ที่ 72 79 แบบนี้นะครับนะ มันเห็นได้ชัดนะครับนะ คู่นี้นะครับอาเหมามองเห็นได้ชัดนะครับ คู่นี้เราต้องเล่นเจ้าบ้านนะครับนะจริงๆนะครับเห็นไหมครับน้ำมันอยู่ 72 79 นะครับนะปกตินี่ 7 0.89 85 84 นะครับถือว่าน้อยแล้ว แต่อันนี้มันยังน้อยกว่านะครับนะครับไปสรุปครับ นะครับมาดูคู่แรกคู่แรกพอดีเลยครับ อาเหมาแนะนำให้ทุกท่านเล่นนะครับ แมนยูไปที่ราคา1ลูกเท่านั้นนะครับทุกท่านอย่าไปเล่นลูกควบนะครับแนะนำเลยนะครับนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ มาสรุปครับคู่แรกนะครับ เชียร์ที่แมนยูนะครับ ที่ราคา1ลูกนะครับคู่ที่2ครับเชียร์ไปที่ไบรตันนะครับ ที่ราคาปอนะครับนะ นะครับ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนะครับ อันนี้เหมานะครับนะวิเคราะห์นะครับนะแนวทางเท่านั้นนะครับทุกท่านนะ ใครอยากได้บอลสดบอลสเต็ปนะครับ นะ บอล VIP นะครับนะทาง ID Line ส่วนตัวมาหาเหมาครับ ที่ ID Line AHMAO99 นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับนะ อาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมากันด้วยนะครับ วันนี้อาเหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ